ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปความรู้ในเรื่องของกีฬาเจ็ตสกีซึ่งจะต่อจากคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วหลายๆคนก็ได้ทำการชมและก็ได้ส่งคำตอบมาเป็นคลิปในเรื่องของเกี่ยวกับการเล่นพื้นฐานนะครับซึ่งหลายๆคนก็เมื่อดูแล้วก็จะได้พบว่าการเล่นกีฬาในเจ็ตสกีก็จะมี เทคนิคและวิธีการมากมายนะครับ และเช่นกันในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของกติกาการเล่นเจ็ตสกีนะครับสิ่งที่ควรจะรู้หรือเป็นกติกาพื้นฐานหรือกันนะครับในการที่จะเล่นนะครับ ในการแข่งขันกีฬาเจ็ตสกีนะครับในปัจจุบันก็จะผนวกในเรื่องของเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับเพราะว่านักกีฬาจะต้องทำการสวมเครื่องแต่งกายเช่นเสื้อชูชีพหรือหมวกนะครับเช่นกันนะครับในการแข่งขันแต่ละรายการนะครับ ก็จะมีลำดับนะครับมีลำดับคะแนนการแข่งขันซึ่งพูดง่ายนักกีฬาแต่ละประเภทที่จะลงการแข่งขัน ก็ต้องได้รับอนุญาตนะครับอย่างเช่นนักกีฬาประเภทอายุ สิบสี่ถึงสิบแปด ปีนะครับเวลาลงทำการแข่งขันนะครับก็ต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองสมมุติว่าได้ลงได้รับการแข่งขันเรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่ทำการลงแข่งขันนะครับในกีฬาเจ็ตสกีมีอยู่ข้อหนึ่งบอกว่านักกีฬาจะทำการแข่งขันนะครับ ต้องให้ครบจำนวนสิบรอบนะครับถ้าเกิดใครครบจำนวนสิบรอบก่อนก็ถือว่าเป็นฝ่ายชนะคราวนี้ในเรื่องของเกี่ยวกับมารยาทการแข่งขันนะครับ แน่นอนครับกีฬาเจ็ตสกีเมื่อทำการแข่งขันแล้วย่อมมีผู้แพ้และผู้ชนะและเช่นกันในการแข่งขันนะครับในขณะที่ นักกีฬากำลังขับเคลื่อนอยู่นะครับย่อมมีผู้แซงมานะครับหรือมีลักษณะของการน็อกรอบเมื่อมีการลักษณะการน็อกรอบขึ้นมานะครับสิ่งสำคัญหรือเป็นมารยาทในเรื่องของการแข่งขันก็คือนักกีฬาที่ถูกน็อกรอบจะต้องทำการหลบหลีกนะครับหลบหลีกให้ผู้ที่เร็วกว่านะครับแซงขึ้นมานั่นเอง นะครับอันนี้คือกฎกติกาที่หรือเป็นมารยาทของการเล่นและเช่นกันนะครับหลายๆคนบอกว่าเมื่อเจ็ตสกีนะครับมีลักษณะของความเร็วเกิดขึ้นและถ้าเกิด นักกีฬาหลุด ล้มนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วนักกีฬาควรทำยังไงอันนี้เป็นประการสำคัญเลยว่านักกีฬาที่จะทำการเล่นหรือทำการแข่งขันจะต้อง มีลักษณะคือรู้นะหรือประเมินตัวเราเองอย่างเช่นในขณะที่ทำการแข่งขันอยู่ ขับเจ็ตสกีมาด้วยความเร็วแล้วเผอิญเจ็ตสกีนั้นเกิดล้มนะครับสิ่งที่นักกีฬาควรจะปฏิบัติคืออะไรครับ คือลักษณะการชูมือขึ้น นะครับชูมือขึ้น ชูมือขึ้นเพื่ออะไร นะครับชูมือขึ้นเพื่อ กรรมการจะได้รู้ว่านักกีฬาคนนั้นไม่เกิดการบาดเจ็บนะครับแต่ถ้าเกิด ล้มไปแล้ว นักกีฬายังแน่นิ่งนะครับก็จะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วหรือกรรมการนะครับคอยทำจะทำการ save เรื่องของผู้เล่นเพราะ สิ่งสำคัญคือจงจำไว้เสมอว่ากีฬาเจ็ตสกีนะครับมันอยู่กับน้ำถ้าเกิดนักกีฬาสลบ นะครับอยู่ในน้ำก็เอิดอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้นั่นเองดังนั้น กติกาข้อนี้สำคัญอย่างมากก็คือเมื่อ เราตกน้ำนะครับนักกีฬาจะต้องทำการ สมมุติไม่เป็นไรก็ทำการยกมือนะครับกรรมการจะได้รู้ว่านักกีฬาคนนั้นปลอดภัยดีไม่เป็นไรนะครับคราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของเกี่ยวกับสัญญาณการออกตัว นะครับสัญญาณการออกตัวมันก็จะคล้ายๆกับการแข่งขัน มอเตอร์ไซค์แล้วกันนะครับจะใช้สัญญาณธงนะครับในการที่จะขับเคลื่อนหรือเป็นตัว ให้สัญญาณว่าพร้อมแล้วเตรียมตัวออกการแข่งขันนั่นเองนี่คือเป็นลักษณะคือสัญญาณธงเป็นหลักนะครับส่วนคะแนนนะครับคะแนนที่ได้จากการแข่งขันก็จะไล่เป็นดังต่อไปนี้นะครับที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งใครที่เข้าชนะที่หนึ่งนะครับจะได้หกสิบคะแนนนะครับที่สองก็จะห้าสิบสามที่สามก็สี่สิบแปดที่สี่ก็จะสี่สิบสามก็จะไล่ลงมาตามลำดับนั่นเองนะครับดังนั้นเจ็ตสกีก็ถือว่าเป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งซึ่งได้รับความสนใจในปัจจุบัน นะครับ เน้นย้ำนะครับการเล่นกีฬาทุกประเภทนะครับเราจะต้องศึกษาในเรื่องของเกี่ยวกับเทคนิคและวิธีการและความปลอดภัย นะครับเพราะที่นี้นั้นถ้าเกิดเราเล่นแล้วสิ่งสำคัญคือเราต้องเล่นอย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับนำมาสู่คำถาม นะครับดังนั้นคำถามพยายามฟังให้ดีถ้าเกิดใครยังฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะครับว่ามีคำมีลักษณะคำตอบอะไรที่นักเรียนควรจะตอบมานะครับคำถามถามว่านะครับเมื่อนักกีฬานะครับเมื่อนักกีฬาเจ็ตสกีเนี่ยเผอิญขี่มาแล้วตกน้ำเนี่ย นักกีฬาควรทำอย่างไร นะครับเมื่อนักกีฬาเจ็ตสกีตกน้ำนักกีฬาควรทำอย่างไร นะครับและเครื่องหมายที่นักกีฬาทำเนี่ยมันแสดงถึงอะไร นะครับดังนั้นส่งคำตอบมาในไลน์ส่วนตัวดังนั้นขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับแล้วนะและในสัปดาห์หน้าเจอกันดูซิว่าในสัปดาห์หน้าจะเป็นกีฬาประเภทอะไรดังนั้นสัปดาห์นี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม